เอาครับวันนี้การแข่งขันกันระหว่างทีมนะครับ หอยขม FC เรามาดูเกมก่อนนะครับโอกิจ ได้ บอล จ่ายต่อ ที่ เอาละ บอลยังจ่ายที่ ยังไม่ผ่าน บอลได้ที่ 3 ผม 4ต้องไปหาซื้อนะครับกองกลางที่ผิวไหวลูกนี้โอ้โห ยังปั่นไม่ได้อยู่นะครับให้ซื้อตัวมาไว้นะครับ เพราะตอนนี้เกม เอาละครับผมกองบอลขึ้นมายังได้อยู่ที่เอาละครับผมจ่ายขึ้นหลัง สุดท้ายโต ดูบอลไว้แล้วก็ชิปลูกนี้เอาเลย โอ้โหเดี๋ยวนะครับหอยขมเป็นสี่ เอาละหอยขมเดินแย่งบอลไป เหลืออีกสาม จากนั้นลงวันนี้คุณเกมเครียดเลยนะครับ ยังทำประตูไม่ได้เลี้ยงอีกสาม เอาละเอาผมเป็นสี่ต่อบอลมาอุกิจถูกบอลเอาอุกิจถูกบอลสวยลูกนี้ยิงโอ้โห ยังรับไม่ได้อยู่ เลี้ยงอีกคว้าบอลไกลมาลูกนี้ซันโบ แผนการเล่นนะครับ บอลเป็นของใครครับผู้รักษาประตูนะครับ ตรงนี้ ไปผม FC เข้ารอบไปแล้วแต่เป็นที่สองของสายก็ไม่ดีนะครับเพราะจะต้องไปเจอทีมแข็งเลยครับของอีกสายหนึ่ง สายซึ่งสายบีก็คือทีม ภาคที่หนึ่งของสายก็คือเยี่ยมบุรีเลยนะครับโอ้โห ซึ่งเยี่ยมบุรี FC ที่ ฟอร์มการเล่นนี่น่ากลัวเลยทีเดียวครับเอาให้ผมได้ วันนี้ไม่ชนะนะครับอาจจะต้องไปเจอศึกหนักเลยครับ เยี่ยมบุรี FC แต่ถึงจะชนะนะครับก็ไปเจอของแข็งเหมือนกันครับสองสี่ซิตี้ ครับก่อนต้น กองเชียร์นะครับแล้วก็ลูกเสือเนตรนารีนะครับทุกคนนะครับก็ให้ช่วยกันเก็บขยะนะครับช่วงนี้เป็นช่วงของ เก็บทุกงานเอาเลยนะ เรามองเห็นภาพลางๆแล้วนะครับ เอาครับไม่ใช่ อุกิจนะครับโดนถอดตัวไปครับทำให้ทีมหอยขมที่ การครองบอลที่ แต่อาจารย์ชาติก็มายืนดูอยู่นะครับเพราะว่าคู่นี้นะครับ น่าจะเป็นทีมหอยขมนะที่เข้าไปพบกับเยี่ยมบุ๋ย FC แน่นอนเลยนะครับในสายนี้ ตอนนี้คู่นี้สายนี้หลานบุเชษนะครับก็ลอยลำเข้ารอบไปแล้วนะครับ พัดโอ้โหครับผม เอาเลย ไฟเข้าไป เอาเราเอียง3เปิดเข้าไป เอียงนี่วางบอล ยังครองบอลได้อย่างต่อเนื่อง เน้นความสวยของท่านะครับแต่ไม่ได้ประตูนะครับแม่อุกิจแนบเนื้อ อุกิจพักอกไว้แล้วก็เป็นได้เป็นตัวชูโรงของทีมหอยขมเลยนะครับอุกิจ ดึงบอล อุกิจเปิดบอลไป เอาเลยแม่ สองนะครับยิงไป เสมอกัน2-2อาจารย์ร้านนี่ชนะเหมือนกับชนะลูกนี้โอ้ เอาละ เอาละหอยขมมาอีกแล้วหอยขมเยี่ยมเรียบร้อยแม่ อาจารย์อาร์ต ตอนนี้อาจารย์อาร์ตต้องจำระบบทีมไว้เลยนะครับต้องเอาเลย เอาระบบทีมนี้เลยนะครับแบบนี้เลยนะครับไว้แข่งต่อนะครับ ล็อกวางหมากแบบนี้เลยนะครับ เอาเลยเอาเรียบร้อย ควายบอลเข้าไปหมายเลข6แสดงว่าแผนนี้เป็นแผนที่เข้าแล้วนะครับของทีมหอยขมนะครับ ฤดูกาลหน้านะครับ รอบหน้านี้ต้องมาแบบนี้เลยนะครับหอยขม ทำหมดนะครับทุกอย่างนะครับ สอนทุกอย่าง นะครับ หมดฟุตซอลแล้วจะมีดนตรีต่ออีกนะครับโอ้ มันเลยนะครับสำหรับฤดูกาลนี้เอารับหอยขมหอยขมล็อกแล้วก็เปิดไปโอกิตดนตรีสตริงต่อนะครับ ต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆนะครับไม่มีหยุดนะครับกิจกรรมของเรา บอลยังอยู่ที่อุกิตเอารับอุกิตลูกนี้จะเป็นลูกของไม่ดีโอ้ เดียวนะครับสายนี้ ลูกนี้ เอาไว้เอาแล้วลูกนี้ บอลคุกคิกคุกคิก เปิดมากเปิดมาโอ้โหไม่ลูกนี้ กรรมการยังไม่ว่าอะไรนะครับลูกนี้เป็นบอลทูแฮนด์ของเอฟซีนี่ยังไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับลงแข่งมา3นัดนะครับ เอารับบอลได้ที่เอฟซี3หอยขมหอยขมดึงบอลเอารับลูกนี้โอ้โห อีกครั้งหนึ่ง หอยขมเอารับหอยขมเอารับเป็นลูกโต้กลับเลยหอยขมหอยขมตรงเอารับลูกนี้ลูกนี้ยิงเอาเรียบร้อยหมายเลข8โอ้ สะอาด สำหรับพรุ่งนี้นะครับไฟฟ้าทีมนะครับ ต้องเล่นให้ดีที่สุดนะครับ เพราะว่าแพ้2นัดรวดเลยนะครับ พรุ่งนี้ต้องรอดูไอ้แหลมนะครับไอ้แหลมเป็นตัวชูลง ลูกนี้ เปิดบอลได้ หอยขมเอาละบอยหอยขมยังบุกอย่างต่อเนื่องเปิดโอ้ลูกนี้น่าจะกระชากไปยิงเอง อีกนิดอีก3โอ้โหยิ่ง ช่วงหลังเล่นแล้วก็สี่เศร้านะครับซึ่งทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันก็จะมี ทีม วิทยาลัยเทคนิคปราจีนบุรีนะครับวิทยาลัยเทคนิคบูรพาปราจีนบุรี วิทยาลัยสารพัดช่างปราจีนบุรีแล้วก็วิทยาลัยการอาชีพกบินทร์บุรีของเรานะครับประกาศนะครับวันพรุ่งนี้นะครับหลังเลิกเรียนนะครับนักกีฬาฟุตซอลคนไหนนะครับที่สนใจนะครับจะคัด เพื่อเข้าคัดเลือกเป็นตัวแทนนะครับนักกีฬาฟุตซอลทีมวิทยาลัยการอาชีพกบินทร์บุรีนะครับให้มาคัดเตรียมชุดนะครับการแข่งขันมาคัดตัวนะครับในช่วงหลังเลิกเรียนนะครับในช่วง ตั้งแต่4 โมงวันพรุ่งนี้4 โมงเย็นนะครับ ให้เตรียมชุดมาให้พร้อมนะครับในการคัดเลือกตัวนะครับ เราเปิดบอลมา หอยขมเป็นสี่ หอยขม อุกิต เปิดบอลไปต่อหอยขมเป็นสี่ เหลือเวลาอีก3 นาทีสุดท้าย รับบอลเปิดบอลมา หอยขมอุกิต เลี้ยงเข้าไปในมุมแคบ โอ้ ยิงเข้าประตูตัวเองไป จะลงไปช่วยหรือว่าไปลงไปทำอะไร ลูกนี้ เลี้ยงอีกสาม เลี้ยงอีกสามลูกนี้สองลูกนี้คู่สามตัววิ่งมาพุ่งมาปัดแล้วก็ยิงปัดเองโอ้โห หอยขมว่าไง เพราะว่าอาจารย์อาร์ตนี่ต้องคุม2 ทีมนะครับวันต้องคุมทีม